นี่เรากำลังจะไปไหนกันครับ
ไปโรงเรียนวัดดารา
ไปโรงเรียนวัดดาราจังหวัด
สุพรรณบุรี
เราจะไปทำอะไรกันครับวันนี้
ไปดูโรงเรียนไปหาผอชอบผอนะคะ
ผอชื่ออะไรครับวันนี้เราจะไปหาผอ
สมชาย
อ๋อ
ชื่ออะไรอ่ะ
ผอชื่อสม
ชาย
แล้วเราจะไปทำอะไรกันบ้าง
เรามาครบแล้วกองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ตอนนี้กินก่อนแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะไป survey กันไปดูสถานที่กันว่าเราต้องไปทำอะไรบ้างนะครับ
ตอนนี้จะสิบโมงแล้ว
ตอนนี้เป็นเวลา
สิบโมงแล้ว
เก้าโมงสี่สิบของวันที่
วันนี้อากาศเย็นมาก
วันนี้วันที่เท่าไหร่ รายงานสภาพอากาศครับวันนี้ตอนนี้หนาวมาก แล้วเดี๋ยวยังไงต่อ
เราก็จะไปกินก๋วยเตี๋ยวที่เขาบอกว่าดังที่สุดในแถวนี้
ก๋วยเตี๋ยวที่ดังที่สุดในแถวนี้ก๋วยเตี๋ยวชื่อร้านว่าก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวเรานี่ก๋วยเตี๋ยวจะอยู่ตรงนู้นก๋วยเตี๋ยวอะไรนะก๋วยเตี๋ยวนายเท้านายเข้า
เข้าอะไรก็ไม่รู้
เขาบอกว่าชื่อดังมากแถวนี้โอเคเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราออกไปลองกินก๋วยเตี๋ยวกัน
นั่งได้ อร่อยไหมเห็นเส้นเห็นเส้นอะไรน่ากินอร่อยไหมอร่อย
เป็นรายการชวนชิมเลยแหละไม่ใช่
ยังไม่เข้าสาระ
ไม่มีสาระ
พี่พีนอร่อยป่ะ เจ๊โทษนะเมนูหิว กัน
อร่อยมาก อันนี้นะครับเราก็ มีรถมีรถกระบะผ่านมาเราก็เลยโบกแล้วเขาก็พี่เขาใจดีรับเรานะครับ เส้นทางเดินเข้าไปก็เจ็ดกิโล เข้าไป
ตอนนี้เราก็อยู่บนรถของพี่พี่อะไรครับ
พี่ชื่ออะไร
พี่ตุ๋ยพี่ตุ๋ยนะครับ ที่เป็นผู้ใจดีเราอัดกันมาเจ็ดคน
รวมพี่เขาเป็นแปด
นี่ครับ รวมพี่เขาก็เป็นแปดคน
ดูสภาพถ่ายให้ดู
อ่า ครับเราอัดกันมา
คือว่า ถือว่า
ต้องขอบคุณพี่ตุ๋ยมาก
ถือว่าสะอาดกันแล้ว คือว่ามันมืดมากค่ะ
ระยะทางเข้าไปก็เจ็ดกิโลครับ
จะเหตุเพราะอะไรที่ทำให้ฉันได้พบได้เจอกับเธอวันนั้นจะเพราะบังเอิญหรือฟ้าแกล้งกันก็ไม่รู้
ตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงเรียนวัดดารานะครับ เราเริ่มด้วยการขัดสีกันก่อน ไม่เป็นไร
น็อตมึงอย่า
อันนี้แค่ทำอะไรอยู่ครับ
ขัดค่ะ
แค่ขัด
จนกล้ามจะขึ้นแล้วค่ะ
นี้เจ นี่อะไรครับ กันครับหนุ่มฮิปฮอปครับ ดูจากการแต่งตัววันนี้ฮิปฮอป
โย่เอ๊ะ
อันนี้แป้งไปเที่ยวไหนครับ นี่ดูชุดครับ มาพร้อม
หนาวมันร้อน
อ๋อ อากาศหนาวครับ
หนาวหรือมาร้อน อากาศหนาว
อากาศมันหนาวนี่ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะโชว์วิชาดัชนีพิฆาต ซึ่งจะทะลวงกระดาษขาดได้
คอยดูนะ
พร้อมนะครับ ต้องเป็นพลัง
แปลงร่างก่อนแปลงร่าง
อ้าวขอโอกาสอีกครั้งนึงนะขอโอกาสอีกครั้งนึง
อ๋อเมื่อกี้ฟ้า
เมื่อกี้ซ้อมหนึ่งสองอ่าอันนี้ของจริง
Oh, da di.
Do ท้องทะเลท้องฟ้ามีเพียงแค่เราท่ามกลางหาดทรายขาวแสงดวงดาวพรางพราวประกายสวยงาม ดังบนสวรรค์เปิดทางให้คนอ้างว้างอย่างฉันบอกความในใจให้เธอได้ฟัง โอกาสอย่างนี้ ต้องพูดไป ว่าทั้งหัวใจ มีแต่เธอนั้น อยากให้เชื่อกัน พยานคือฟ้าที่เฝ้าดู
It feels like a perfect night to dress up like hipsters and make fun of our exes. Uh-uh, uh-uh. It feels like a perfect night for breakfast at midnight, to fall in love with strangers. Uh-uh, uh-uh. Yeah, we're happy, free, confused, and lonely.
เธอคือมวลพลังผู้กล้าและแกร่ง เธอร้อนแรงดุจแสงตะวัน เธอคือแสงแห่งความสุขสันต์ เธอร่าเริงและเบิกบาน เธอคือมวลพลังผู้กล้าและแกร่งเธอร้อนแรงดุจแสงตะวัน เธอคือแสงแห่งความสุขสันต์เธอร่าเริงและเบิกบาน มันเพียรเรียนเพื่อสร้างหนทางชีวิตเธอสุขสีไม่มีทุกข์ตรม อยากมีอนาคตสดใสรื่นรมเธอหวังเพียงเท่านั้นหรือ มองดูรอบกาย มองดูสังคม เธอสุขอยู่ได้อย่างไรเมื่อพ้องชนทุกอยากลำเค็ญ จงเป็นดังดวงดาวที่พราวสว่างนำหนทางเพื่อมวลชน เธอคือประกายไฟที่หอมกระหน่ำลามลุกไหม้ความทุกข์ทน มองดูรอบกาย มองดูสังคม เธอสุขอยู่ได้อย่างไรเมื่อพ้องชนทุกอยากลำเค็ญ จงเป็นดังดวงดาวที่พราวสว่างนำหนทางเพื่อมวลชน เธอคือประกายไฟที่หอมกระหน่ำลามลุกไหม้ความทุกข์ทน เธอคือประกายไฟที่หอมกระหน่ำลามลุกไหม้ความทุกข์ทน เธอคือประกายไฟที่หอมกระหน่ำลามลุกไหม้ความทุกข์ทน
Oh, da de do de. Do da de do de de de. Do da do do. Oh, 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 oh. ท้องทะเลท้องฟ้ามีเพียงแค่เราท่ามกลางหาดทรายขาวแสงดวงดาวพรางพราวประกายสวยงาม ดังบนสวรรค์เปิดทางให้คนอ้างว้างอย่างฉันบอกความในใจเธอได้ฟัง โอกาสอย่างนี้ ต้องพูดไป ว่าทั้งหัวใจ มีแต่เธอนั้น อยากให้เชื่อกัน พยานคือฟ้าที่เฝ้าดู
มีเต้น
อยากขยับเข้าไปใกล้เธอ อยากรู้จักตั้งแต่ได้เจอ ใจฉันสั่นเมื่อได้ยินเสียงเธอตั้งแต่วันแรกเจอ ก็เผลอเอาไปคิดละเมอพอรู้จักก็อยากจะทักทาย แต่พอไม่เจอแล้วใจก็วุ่นวาย เธอหายไปก็ห่วงเธอแทบตายจะเป็นเช่นไร ตรงนั้นมีใครดูแลอยู่หรือไม่ก็ไม่รู้เกือบลืมหายใจเมื่อเธอเข้ามาใกล้ๆแค่เธอยิ้มมาก็สั่นไปทั้งหัวใจอยากจะบอกเธอให้ได้รับรู้ความในใจ แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่ ก็ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร เธอบอกคำนั้นแล้วเธอตอบมาว่าไม่ใช่ ถ้าเป็นแบบนี้เธอคงจะเดินหนีไป ดีพอแล้วที่ได้มีเธออยู่ใกล้ๆได้ยินเสียงที่คอยดูแลอยู่ไม่ไกล จะซ่อนความลับเอาไว้ในหัวใจ มากเพียงไหนฉันจะไม่ยอมพูดไป
I don't know why you think that you could help me when you couldn't get by by yourself. And I don't know who would ever wanna tear the seam of someone's dream. Baby, it's fine. You said that we should just be friends. Well, I came up with that line, and I'm sure that it's for the best. But if you ever change your mind, don't hold your breath. 'Cause you may not believe mm, that, baby, I'm really mm, when you
Okay, can I just say something crazy?
I love crazy.
All my life has been a series of doors in my face, and then suddenly I bump into you.
I was thinking the same thing, 'cause like, I've been searching my whole life to find my own place. And maybe it's the party talking or the chocolate fondue.
But with you,
But with you I found my
I see your face,
and it's nothing like I've ever known before.
Love is an open door. Love is an open Door. Love is an open door. With you,
With you,
with you,
with you.
Love is an open door.
I mean, it's crazy.
What?
We finish each other's
sandwiches.
That's what I was gonna say.
I've never met someone who thinks so much like me.
Jinx!
Jinx again! Our mental synchronization can have but one explanation.
You
and I
were
just meant to be. Say goodbye.
Say goodbye to the pain of the past. We don't have to feel it anymore. Love is an open door. Love is an open door. Life can be so much more
with you,
with you,
with you,
with you. Love is an open door.